สวัสดีครับ 26 กันยายน 2568 สถานการณ์ของคริปโตมา
ยังไม่ไว้ในไม่เล่นตามใจ
ในวันนี้นั้น sideway down ลงมา ถึงจุดที่จะต้อง cut loss นะครับ จุด cut loss ของเรานั้นนะครับ เราก็จะบอกว่าตัวเส้น จะแบ่งด้านล่างนี่จุด cut loss แล้วแต่ว่าแนวต่ำสุดของเขาคือแนวทดสอบด้านล่างนี้นะครับ ยังคงมาไม่ต่ำไม่ถึงครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ บ่งบอกว่า Bollinger Band นะครับ เจอกับ Linear Regression นี้มันจะต้องเด้งกลับขึ้นไป ครับ เพราะฉะนั้นนะครับ แนวโน้มยังเป็นจังหวะขาลงและลงแรงนะครับ ลงก็ลงอย่างรุนแรงนะครับ เพราะว่า เมื่อวานนะครับ วาน ราคาก็อยู่ที่3ล้าน7 3ล้าน6 3ล้าน7ตอนนี้ราคาลงมาเลย3ล้าน5นะครับ แต่ ตัว BTC ที่เป็น USD กำลังดีดกลับขึ้นไป เมื่อวานก็อยู่ที่แสน วันนี้ก็อยู่ที่109,000แต่ราคาก็กำลังบวกกลับขึ้นไป ซึ่งเป็นสัญญาณอันดีครับหลายๆตัวก็ มีครั้งขึ้นและลงนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วดูแล้วมันจะลงในส่วนใหญ่ แต่ว่า ถ้าเป็นลูน่านะครับลูน่าก็ยังคง sideway down แต่ว่าจังหวะของตัว USD นั้นก็ดูเหมือนจะคืนกลับตัวขึ้นมานะครับ แต่ราคายังคงต่ำอยู่นะครับ เราก็ลุ้นกันให้ ราคามันพุ่งขึ้นไปนะครับ ไปดูลูน่ากันหน่อยนะครับ ราคา sideway down ลงมา ตรงนี้ก็น่าจะเป็นจังหวะที่ช้อนซื้อ ทุกท่านน่าสนใจในการช้อนนะครับ เพราะอะไรครับ BB เจอกันนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่นะครับ BB นะครับ เจอกับ Linear Regression นะครับ สิ่งที่มันจะทำก็คือ มันจะค่อยๆสะท้อนกลับขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ราคากลับเข้ามานะครับ แล้วก็เป็นจังหวะให้ช้อนซื้อต่ำกว่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็พิจารณาแล้วกันนะครับท่านนักลงทุนครับ ถ้าท่านมีท่านก็ช้อนตัวนี้เอาไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ในอีกไม่กี่วันข้างหน้าหรืออาทิตย์หน้านี้ ราคาก็จะกลับขึ้นไปที่ 0.0022 นะครับ ซึ่ง มันทำกำไรได้เร็วนะครับ ถ้ามันกลับขึ้นไปนะครับ ถ้ามันกลับขึ้นไปนะครับ ตัวอื่นก็ยังคงเป็นสีแดงนะครับ ในคลิปในต่างๆนะครับ แต่ว่า ตัว G นะครับ เมื่อวานนี้เราก็ ให้ดูว่าตัว G นั้นมีโอกาสนะครับตัว G นะครับ แต่ตัว Q นี่ก็ มันต่ำกว่าเดิมนะครับ เมื่อวานมาอยู่ที่ 0.27 วันนี้มันมาอยู่ที่ 0.26 แต่มันก็กำลังบวกขึ้นไปนะครับเมื่อวานเราก็กาวตัว G นะครับตัว G นะครับ ราคามันก็กำลังจะดีดกลับขึ้นไปนะครับคือมันเป็นจุดที่ให้เขาช้อนได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ช้อนได้แต่ว่ามันยังมีโอกาสที่จะลงมาอีกนะครับ สำหรับตัว G นะครับมันจะต้องลงมาที่ตรงกรอบข้างล่างก่อนนะครับเพราะว่า กรอบ linear regression เนี่ยมันชี้ลงนะครับ มันอาจจะต้องลงมาที่ตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยดีดกลับขึ้นไปนะครับ คือยังไงต้องให้รอให้มันลงให้สุดก่อนนะครับมันยังลงมาไม่สุดนะครับ คือมันยังลงมาไม่เสร็จเพราะนั้น จากจังหวะเราสไตล์แถวๆนี้นะครับจะเอายังไงดีนะครับ ถ้าเราดูแล้วเราจะเอายังไงดีล่ะทุกคนก็คือ ต้องอดทนรอให้มันถึงจุดที่ต่ำที่สุดก่อนนะครับ หลายๆตัวมาถึงจุดต่ำที่สุดได้หรือยังนะครับไปดูตัว AT นะครับ มันบวกขึ้นมานี้ก็ถือว่ามันลงมาที่ตรงกลางแล้วก็จะเด้งกลับขึ้นไปนะครับ มีอีกหลายตัวนะครับตัวนี้ก็คือขึ้นไปถึงจุดสูงสุดแล้วทีนี้จังหวะตัวนี้จะต้องลงมาที่ตรงนี้ เป็นจังหวะขาลงเพราะนั้น ก็มองผ่านไปก่อนนะครับ ตัวไหนที่น่าสนใจนะครับเราดูจังหวะแล้วเนี่ย ตัว ABT นะครับ ABT มีโอกาสขึ้นไหมนะ ก็มีโอกาสเพราะมันลงมาต่ำสุดแล้วนะครับคือเขาลงมา ถึงจุดต่ำสุดเรียบร้อยแล้วนะครับ เขาก็จะเด้งขึ้นนะครับ ทีนี้ตัวนี้น่าสนใจกว่านะครับคือ AB ถ้าช้อนตรงนี้ราคาก็จะค่อยๆไซด์เวย์กลับขึ้นไปเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็ต้องรอให้มันมาที่เส้นที่1นะครับ แล้วก็มาที่เส้นที่2เป็นการ confirm แล้วก็เส้นที่3เพราะนั้น ABT น่าสนใจนะครับ ABT น่าสนใจ แต่ว่าอันนี้มองในสไตล์ของลุงที่ มี ความคิดว่ามันจะมีโอกาสเด้งกลับขึ้นไป คือเรามองจากหลักการของมันเมื่อไหร่ก็ตามที่มันลงมาชน BB ครับ แล้วก็บวกกับ linear regression เมื่อนั้นมันจะดันกลับขึ้นไปในฝั่งตรงข้าม ลุงก็อ้างอิงสิ่งเดิมๆที่มันเคยเกิดขึ้นนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเป็นแนวโน้มเช่นนี้มันย่อมจะเกิดโอกาส ดันลงมาฝั่งตรงข้ามนะครับ คือ อ้างอิงจากการเคลื่อนที่ของราคาที่มันอยู่ในกรอบ Bollinger Band และ ในกรอบ Bollinger Band และมันจะอยู่ในกรอบของ Regression ในสไตล์ของหลักการ ครับ เราก็เล่าตามหลักการ ฉะนั้น แต่ตัวนี้น่าสนใจกว่านะครับ ETH นะครับยังไงก็น่าสนใจนะครับเพราะ ETH มีสัญญาณบวกแล้วมันหลุดออกไปนะครับ มันหลุดกรอบออกไปใช่ไหมครับ ทีนี้จังหวะที่มันจะต้องทำต่อไปนี้มันก็คือมันจะต้องเด้งกลับขึ้นไป ต้องเด้งกลับขึ้นไป ในเร็วๆวันนี้มันจะมาที่เส้นที่1นะครับจะมาที่140,000นะครับ140,000 บาทนะครับแล้วมันก็จะมาที่ 150,000นะครับเพราะนั้น ทั้งหมดทั้งมวลตัวไหนน่าสนใจเข้าครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็นตัว ETH นะครับ เพราะนั้น ETH วันนี้ลุงขอกาวแล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นจุดต่ำสุดที่มันเข้ามาแล้ว มันมีโอกาสที่จะเด้งกลับขึ้นไป ตัวนี้ก็คือว่าถ้าวันพรุ่งนี้นะครับ มีแท่งเทียนสีเขียวยาวขึ้นไปนะครับ จะเป็นสัญญาณของการ rebound นะครับ ตอนนี้ก็คือว่าสัญญาณ rebound มาได้ครึ่งทางแล้วนะครับคือมีแท่งเทียนสีแดง แล้วก็มีแท่งเทียนที่คล้าย doji และในวันพรุ่งนี้ถ้ามันมีแท่งเทียนเขียวยาวขึ้นไป จะครบองค์ประกอบในการที่จะเป็นการ rebound นะครับ ก็จะกลับขึ้นไปนะครับเพราะนั้นในค่ำคืนนี้เราอาจจะต้องรอนะครับ ค่ำคืนนี้เราต้องรอดูอะไรครับต้องรอดูดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์ล่าสุดนะครับ ดาวโจนส์ล่าสุดเนี่ยยังคงติดลบนะเมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนวันพฤหัสบดีนะครับวันส่วนวันต้องรอดูวันนี้ว่าเป็นวันศุกร์เนี่ยมันมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ แล้วก็ย่อลงมาตรงนี้นะครับย่อลงมาใกล้นะครับ และทีนี้ก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ คือเรามองนี่มันมีโอกาสทั้งสิ้นนะครับที่จะดีดกลับขึ้นไป แล้วก็เขียวนะครับ สำหรับดาวโจนส์ ก็ต้องดูข่าวทั่วไปนะครับว่ามีโอกาสอะไรกันบ้างนะครับ ช่วงจังหวะระยะเวลานี้นะครับ แต่ว่ามันมีโอกาสนะครับคือมันขึ้นมาถึงจุดสูงสุดของมันแล้วแล้วมันก็จะล่อย่อลงมา แล้วก็จะดีดกลับขึ้นไป และทำ new high ใหม่ ของดาวโจนส์นะครับ ยังไงดาวโจนส์ต้องมีสิทธิ์ที่จะทำ new high ใหม่อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ จากการเคลื่อนที่นะครับ ของราคาค่าเงินด้วยนะครับค่าเงินตอนนี้ก็อ่อนค่าขึ้นมานะครับ อ่อนค่าขึ้นมาของเงินดอลลาร์นะครับโดยเงินบาทก็ขึ้นมาที่32นะครับ เด้งกลับขึ้นมานะครับ31มา32แล้วก็มีโอกาสที่จะไปแตะ ใกล้ๆ33 บาทนะครับยังคงเป็น32 บาทนะครับยังไงก็ยังคงจะต้องเป็น32 บาท แล้วถ้าเราดูจากหลักการของ การเคลื่อนที่ของมันมันก็จะเป็น Elliott Wave คลื่นลูกที่1นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเราจะมาตีความว่ามันจะเป็นจังหวะอะไรในตอนนี้ มันน่าจะเป็นการเคลื่อนที่ขึ้นไปครั้งที่1ของ Elliott Wave ลูกที่1แล้วมันจะย่อลงมาเป็นลูกที่2ก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปเป็นลูกที่3แล้วก็ย่อลงมาลูกที่4แล้วก็พุ่งขึ้นไปเป็นลูกที่5ก็จะไปใกล้ๆ33 บาท แต่ว่ามันยังกว้างอยู่นะครับ แต่ว่า เราดูแล้วมันยังคงต้องอาศัยระยะเวลาอีกเยอะนะครับ เพราะว่ากรอบ linear regression มันชี้ชันลงมาใช่ไหมครับ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเกิดขึ้นอยู่ในกรอบ linear regression นั้นอันดับแรกมันต้องพา Bollinger Band มันต้องบีบ Bollinger Band เข้ามาหากัน เพื่อผลักกรอบ linear regression ให้ชี้ชันขึ้นไป ก็ต้องรออีกหลายขั้นตอนนะครับ แต่ก็มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปสำหรับตัวค่าเงิน ที่เราดูให้เห็นนะครับว่าจังหวะ เราก็ไปดูตัวอื่นนะครับว่ามีโอกาสตัวไหนกันบ้างนะครับ ปรากฏว่ามีตัว PL POL นะครับ บวกอยู่เล็กน้อยนะครับ ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะขึ้นไป ตัว นี้ก็น่าสนใจนะครับ UMA นะครับ UMA ไปดู UMA หน่อยนะครับ UMA ก็เป็นจังหวะโอกาสที่มาถึงจุดกรอบ Bollinger Band นะครับ เจอกับ Linear มันก็จะค่อยๆเด้งกลับขึ้นไปนั่นเอง แล้วก็ตัว Fibonacci เดิมนะครับบ่งบอก กับมี ขึ้นไปที่เท่าไหร่ ก็มาจัดกันใหม่ มันจะไปที่ ราคา โอกาสไปที่ 58 บาทนะครับจากราคาปัจจุบันแนวรับอยู่ที่ 38 บาท 38 บาทก็จะไปที่ 58 บาท ซึ่ง 58 บาทก็เข้าใจว่าต้องใช้เวลาประมาณ 1 เดือนนะครับ โอกาสจะมี เป็นข้างหน้าเพราะนั้น ในเดือนตุลา เดือนหน้า ตุลาพฤศจิกา ก็น่าสนใจนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ของลุงตอนนี้ลุงก็มีต้นทุนอยู่ประมาณ 20,000 บาท พูดถึงต้นทุนของลุงนะครับมีอยู่ 20,000 บาท พอเดือนพฤศจิกายนนี้ลุงก็น่าจะประมาณ มันจะกลับไปที่ 40,000 40,000 บาทให้ได้นะครับ ก็จะมีเงิน ใช้สอย ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ เป็นเรื่องสบายๆนะครับถ้าเราอยากจะได้เงิน ในอนาคตเราก็ต้องมีการออมแล้วก็ วางแผนในใจนะครับจัดการ mindset ของเราแล้วก็ดูโอกาสต่างๆหลายคนก็จะบ่นว่ายังไม่มีทุนเลยลุงทำยังไงดี หาทุนไม่ได้ได้ต้องรอนะครับเดี๋ยวสิ้นเดือนก็เงินเดือนก็ออกนะ มันก็ต้องเขียมกันหน่อยนะครับ อยากจะรวยข้างหน้าต้องมีวินัยในวันนี้นะครับก็ลองพิจารณาดู ใจเย็นนะครับ ไปดูลิงก์กันหน่อยนะครับลิงก์เป็นอย่างไรบ้างลิงก์ก็เป็นจังหวะให้ช้อนเช่นเดียวกันนะครับ หลายๆตัวมีโอกาสมาลงที่ตรงนี้หมดแล้วนะครับ เจอ Bollinger Band ต่ำสุด แล้วก็บวก Linear Regression สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือ มันจะค่อยๆ sideway ผลักกลับขึ้นไป นะครับ แล้วก็แนวโน้มของมันนะครับถ้าเราดูจาก Elliott Wave ที่มันผ่านมา เป็นอย่างไร 1 ลงมา 2 ขึ้นไป 3 ลง 4 และ ที่ 5 นี่ยังรอโอกาสอยู่ ยังเป็นจังหวะอันดี เพราะนั้น ถ้าดูจากตรงนี้ท่านนักลงทุน สบายใจได้ แล้วก็เป็นจุดช้อนให้ก่อนที่จะทำกำไร เพราะถัดไปจะเป็นกำไรทั้งสิ้น ถ้ามันยังคง ขาขึ้นและก็ ไซด์เวย์ขึ้นไป แต่ว่าถ้าเกิดมันยังลงแล้วก็ยังดื้อด้านลงมาอีกนะครับอันนี้ก็ตัวใครตัวมันนะ มันจะไม่เป็นอย่างนั้น แต่ถ้าดูแนวโน้มเช่นนี้นะครับมีโอกาสที่จะไปมากกว่ายังคงทำกำไรได้ต่อไปนะครับมีโอกาสทำกำไรได้นะครับ มีโอกาสทำกำไรได้เพราะฉะนั้นตัวนี้ ต้องเป็นการยืนยันว่า มันเป็น Elliott Wave คลื่นลูกที่5ยังไม่เกิด Elliott Wave คลื่นลูกที่5ยังไม่เกิด ถ้า Elliott Wave คลื่นลูกที่5เกิดเมื่อไหร่จะทำกำไรให้ทุกคน เพราะฉะนั้น ลุ้นกันไปนะครับเดือนหน้านะครับ ในเดือนหน้านะครับ Elliott Wave ลูกที่5จะมาหรือเปล่า Elliott Wave ลูกคลื่นลูกที่5ลูกสุดท้ายจะมาหรือเปล่านะครับมาลุ้นกันต่อไปนะครับ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างนะมันก็จะเป็นไปตามจังหวะของ Elliott Wave นะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดมันจะมาจากนะครับ การที่เราจะต้องรู้จักนะครับศีล การรักษาศีล การให้ทานนะครับ และการภาวนานะครับ ท่านปฏิบัติได้หรือยังนะครับ ทำได้หรือยังหรือคิดได้หรือยังนะครับ การละอายและเกรงกลัวต่อการทำบาป ท่านเริ่มพิจารณาได้หรือยัง ก็การสำนึกต่อการที่ได้สิ่งดีๆนะครับ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับในอนาคตเนี่ยไม่มีใครรู้ได้นะครับ นอกจากกราฟที่มันจะค่อยๆเป็นไป แต่ตอนนี้กราฟของมันยังลงมาไม่สุดนะครับ เพราะอะไรครับ คือถ้าเกิดดูจังหวะของมันนะครับ จังหวะของมันเนี่ย5ลงมา มันก็ไม่ใช่นะครับมันต้องเป็น5ขึ้นไปตรงนี้ต้องเป็น4นะครับ Elliott Wave ลูกที่5ยังไม่เกิดนะครับ ยังไม่เกิดต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ ต้องให้มันเป็นจังหวะที่5และทำเงินให้มากๆนะครับจังหวะสุดท้าย ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับท่านนักลงทุนครับ ยังไงก็ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมมาถึงตรงนี้แล้วก็ มาดูกันให้ทุกๆวันสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมันจะเป็นอย่างไรนะครับ และแนวโน้มของมันนั้นจะต้อง ทำเงินให้กับทุกคนอย่างไรนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้ องค์ประกอบหรือได้ ดูราคาของมันแล้วประกอบให้มันเป็นรูปเป็นร่างและจะ ได้เห็นแนวโน้มของมันนะครับ ก็ แล้วก็ร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ ทุกครั้งลุงก็อยากจะบอกว่า ทุกคนก็จะต้องช้อนนะครับแต่ช้อนนั้น มันช้อนหลายๆครั้งแต่ว่ายังไม่ขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดช้อนบ่อยๆและทำให้บ่อยๆหรือว่า Cut loss ตั้งแต่ ตรงกลางนะครับแล้วก็ลงมาช้อนซื้อด้านล่างนี่ก็ถือว่าจะเป็นกำไรนะครับ ยังไงก็พิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณาทำทานมาให้กับลุงนะครับมันจะเป็น สิ่งที่ เกิดบารมีขึ้นมาแต่ท่านนะครับ อยู่ที่ตัวท่านเองครับ ก็พิจารณาด้วยนะครับฝากไว้ด้วยความเคารพไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ มาดูรายละเอียดของช่องของลุงเทรดคริปโตนะครับว่าดูยังไงครับ ตรงนี้เราก็จะดู ตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติม พอคลิกเข้าไปก็จะมีขึ้นมาถ้าเป็นของ YouTube ของ iPad ก็จะมีด้านข้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับเข้าไปที่เพิ่มเติม ลุงก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เปิดบัญชี ลงทุนง่ายๆนะครับกับ Bitkub นะครับลิงก์นี้คลิกไปได้เลยนะครับ แล้วก็ คำเชิญชวนให้เป็นสมาชิก Open Source ของ Line นะครับก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ นอกนั้นก็เป็นรายละเอียดของลุงเฉยๆนะครับ ก็ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้นะครับ ในคลิปแต่ละคลิปนี้เขาจะมีรายละเอียด ให้ดูนะครับ ถ้าเราย่อคลิปลงมาแค่นั้นเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ลุงเทรดคริปโต